ตำนานเรื่องเล่า ความเชื่อ ความศรัทธา รอยพระพุทธบาทภูมโนรม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เล่ากันว่าในสมัยพุทธกาล เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จจาริกโปรดสัตว์ยังดินแดนสุวรรณภูมิ ได้เดินทางมายังแถบลุ่มน้ำโขง อันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยชนเผ่าพื้นเมือง และพญานาคผู้รักษาลำน้ำใหญ่ เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกล จากลำน้ำโขงบริเวณนั้นมีความสงบร่มเย็น ป่าไม้เขียวชอุ่ม มีกระแสลมเย็นพัดอยู่เสมอ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นว่าเป็นสถานที่ร่มรื่นเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาและโปรดสัตว์ทั้งหลาย พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปประทับนั่งบนยอดภูเขานั้น พร้อมเหล่าพุทธบริษัทและเทวดามากมายมาสักการบูชา ขณะนั้นพระอินทร์กับเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ได้อาราธนาให้พระพุทธองค์ประทับรอยพระบาทไว้ ณ ที่แห่งนี้เพื่อเป็นหลักฐานและเป็นที่เคารพสักการะแก่มนุษย์และเทวดาสืบไป พระพุทธองค์จึงทรงแสดงฤทธิ์ประทับรอยพระพุทธบาทลงบนแผ่นหินใหญ่ กลางภูเขาและตรัสพยากรณ์ไว้ว่า ในภายหน้า เมื่อศาสนาของเรายังดำรงอยู่รอยพระบาทนี้ จะเป็นที่พึ่งทางใจ ให้ชนทั้งหลายมากราบไหว้บังเกิดบุญกุศล และความร่มเย็น ครั้นแล้ว พระองค์ได้เสด็จต่อไปโปรดสัตว์ ณ ดินแดนต่างๆ ส่วนรอยพระพุทธบาทก็ยังคงปรากฏอยู่ณภูเขาลูกนั้น ต่อมา ชาวบ้านได้เรียกภูเขาลูกนี้ ว่าภูมโนรม ซึ่งหมายถึงภูเขาที่รื่นรม บันเทิงใจ เพราะเป็นสถานที่ประทับรอยพระพุทธบาท อันศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านทั้งสองฝั่งโขงต่างพากันเคารพบูชามาช้านาน คติสอนใจจากตำนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดจากศรัทธา หากใจเราศรัทธาสิ่งใดก็กลายเป็นที่พึ่งทางใจได้ ความดีจะคงอยู่ยาวนาน ดังรอยพระพุทธบาทที่ยังคงอยู่เพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังทำความดี สถานที่ร่มรื่นเป็นที่เกิดปัญญา การเลือกสถานที่สงบเงียบเพื่อภาวนาช่วยให้จิตใจผ่องใส การระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าเป็นหนทางให้เราไม่หลงทางในชีวิต ศรัทธารวมใจชุมชน การนับถือสิ่งเดียวกันทำให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบ